วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือเรื่องจงคบค้ากับความร่ำรวย หนังสือเรื่องนี้นะคะ เขียนโดยจิมคิม เขาเป็นนักเขียนที่ก่อนหน้านั้นเคยเป็นคนที่มีความยากจนมาก่อน แล้วเขาก็สามารถที่จะพัฒนาตนเองจนสามารถประสบความสำเร็จทางด้านการเงินได้นั่นเอง หนังสือเล่มนี้มีขายตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะคะ ถ้าใครอยากจะอ่านเล่มเต็ม แต่ถ้าใครจะฟังสรุปเป็นข้อๆ ลองฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ ข้อแรก นิสัยต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเงิน มีอุปนิสัยง่ายๆ 4 ข้อที่เราต้องทำเป็นประจำทุกวันนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือตื่นเช้ามาบิดขี้เกียจทันทีหลังจากที่เราตื่นนอน หลังจากนั้นก็ให้ลุกไปที่เตียงนอน จัดเตียงนอนให้เรียบร้อย ดื่มน้ำ1แก้วทันที และก็ให้เรานอนเวลาเดิม แล้วก็ตื่นเวลาเดิมให้เป็นประจำทุกวันค่ะ ข้อที่ 2 ให้เรามองว่าเงินก็คือบุคคล ถ้าเราหาเงินมาด้วยวิธีการที่ผิดกฎหมาย นั่นก็หมายความว่าเราก็จะได้รับการเล่นงานจากเงินในภายหลังเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจงหาเงินมาด้วยวิธีการที่สุจริตนะคะ ข้อที่ 3 ให้เราลงทุนกับผู้บริหารที่เก่งกว่าตัวเรา ลองใช้สินค้าหรือบริการในกิจการที่เราไปลงทุนด้วยรายได้ที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ยังไงก็ดีกว่ารายได้ที่ได้มาเพียงช่วงเวลาเดียว ข้อที่ 4 เงินจะมีแรงดึงดูด ถ้าเกิดว่าเราสามารถสร้างเงินก้อนแรกแล้ว เงินก้อนถัดไปเราจะสามารถสร้างได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ ข้อที่ 5 ในจังหวะที่คนส่วนใหญ่รู้สึกว่ามีความเสี่ยง บางทีอาจจะเพราะหุ้นตกต่ำ แต่นั่นแหละค่ะ จังหวะนั้นแหละ ที่ความเสี่ยงที่ว่ามันก็เหมือนกับว่าเป็นความเสี่ยงน้อย เพราะว่าราคามันจะไม่มีทางที่จะตกต่ำไปมากกว่านี้แล้ว ข้อที่ 6 เวลาที่เราใช้เงิน เราทนุถนอมเงินของเราเพียงใด เราก็จงใช้เงินส่วนรวมหรือเงินของคนอื่น ให้เหมือนกับที่เราใช้เงินของเราเองอย่างทนุถนอมเช่นเดียวกัน ข้อที่ 7 ยิ่งเราหวังว่าเราอยากจะรวย เราก็ยิ่งจะไม่รวยค่ะ นั่นก็คือเขาสอนไม่ให้เราโลภมาก การลงทุนอะไรควรสำรวจความเสี่ยง แล้วก็ให้เราลงทุนในสิ่งที่มันพอเหมาะพอดี และก็ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะ ข้อที่ 8 อย่าไปเชื่อการคาดเดาจากผู้เชี่ยวชาญมากเกินไป เพราะในเรื่องของเศรษฐกิจมันเป็นเรื่องที่ขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ ข้อที่ 9 โชคที่เกิดมาจากความสามารถ ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเสมอจะเกิดมาจากนิสัยค่ะ ข้อที่ 10 การที่คนบางคนสูญเสียเงินจำนวนมาก เพราะเขาไม่มีเวลาให้กับเงินมากพอ ข้อที่ 11 การที่เราไม่ใส่ใจไข่ในตะกร้าใบเดียว หมายถึงว่าเขาเปรียบเทียบไข่ในตะกร้าเป็นเหมือนกับการลงทุน ถ้าเราไม่มีการกระจายการลงทุน เราก็จะเสียเงินจำนวนมาก หากวางเงินก้อนเอาไว้ในการลงทุนเพียงแค่อย่างเดียว ควรที่จะมีการกระจายความเสี่ยง แล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ดีซะก่อน ข้อ 12 ระหว่างการลงทุนการสร้างธุรกิจของตัวเอง กับการไปลงทุนกับธุรกิจของผู้อื่นเพื่อให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จ ให้เราเลือกที่จะลงทุนเพื่อให้ได้ธุรกิจนั้นมาเป็นของเราเองจะดีกว่า ข้อ 13 ให้เราเลือกลงทุนในบริษัทที่อยู่ในอันดับ1ในตลาด หรืออย่างน้อยก็อย่าให้เกินอันดับ2หรือ3ลงมา ข้อที่ 14 อย่าเอารายได้จากอนาคตมาใช้ในปัจจุบันอย่างเด็ดขาด ข้อที่ 15 เราต้องรู้จักให้เกียรติผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่ 16 คนที่ได้กำไรจากหุ้นจะมีอยู่ 3 ลักษณะได้แก่ ลักษณะที่ 1 คิดว่าตัวเองเป็นผู้บริหารตั้งใจสร้างบริษัทไปด้วยกัน ลักษณะที่ 2 เขาจะลงทุนด้วยเงินเย็น และก็ลักษณะที่ 3 เขาจะเฝ้าคอยจนกว่าจะซื้อหุ้นได้ในราคาที่ถูก ข้อที่ 17 คนรวยคือ คนที่ 1 จะมีบ้านเป็นของตัวเองโดยที่ไม่ต้องผ่อนแล้ว คนที่ 2 จะมีรายได้เกินกว่าค่าเฉลี่ยของคนในประเทศ และคนที่ 3 ก็คือคนที่ไม่เดือดร้อน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีรายได้เพิ่มเข้ามาแล้วก็ตาม ข้อที่ 18 ถ้าเราอยากจะเพิ่มทรัพย์สิน เราจะต้องมีความสามารถ 4 ประการค่ะ ข้อที่ 1 หาเงิน ข้อที่ 2 เก็บเงิน ข้อที่ 3 รักษาเงิน ข้อที่ 4 ใช้จ่ายเงินไม่สุรุ่ยสุร่าย ข้อที่ 20 เวลาไปไหนอย่าซื้อของใหม่ๆ ให้คิดว่าอีกไม่นานของที่เราอยากได้ในช่วงเวลานั้น มันจะกลายเป็นขยะที่สวยงามในบ้านเราในเวลาถัดไป ข้อ 21 เวลาอ่านข่าวหรือวิเคราะห์เศรษฐกิจให้เราระวังว่าผู้เขียนมีแรงจูงใจไปในทางการเมืองหรือไม่ ข้อที่ 22 กฎ 5 ข้อหากต้องการที่จะมีเงิน100 ล้าน กฎ 5 ข้อที่ว่ามีอะไรบ้าง ข้อ 1 มีความตั้งใจอยากจะเก็บเงินให้ได้100 ล้าน ข้อที่ 2 จะต้องเขียนประโยคที่อยากจะเก็บเงิน ติดไว้บนโต๊ะทำงานหรือในที่ที่เราสามารถมองเห็นได้ตลอด ข้อที่ 3 เลิกใช้บัตรเครดิต เลิกเป็นหนี้ ข้อที่ 4 ทำบัญชีเงินแต่ละประเภทแยกไว้ตามการใช้งาน ทำบัญชีรายรับรายจ่าย และข้อที่ 5 สร้างเงินให้ได้ 10 ล้านก่อน ข้อที่ 23 หนังสือเล่มนี้นะคะ ได้พูดถึงเวทมนต์ 7 ประการในการหาเงิน และเวทมนต์ 7 ประการนั้นมีอะไรบ้าง ประการที่ 1 ทิ้งนิสัยที่จะทำให้เราเป็นคนไม่น่าคบ ประการที่ 2 อย่าลังเลใจที่จะขอความช่วยเหลือ ประการที่ 3 เสียสละเล็กน้อยเพื่อเป้าหมายเล็กๆ เสียสละมากหน่อยเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น ข้อที่ 4 บันทึกประวัติการลงทุน ความคิดที่เกิดขึ้น นามบัตร เว็บไซต์ รายการสินค้าที่จำเป็นที่จะต้องซื้อ ข้อ 5 มีเป้าหมายระยะยาว ข้อที่ 6 อย่าคิดว่าเราต้องได้รับความรักจากทุกคน ข้อ 7 อย่าคิดว่าตัวเองมีเวลามาก อันนี้ก็เป็นเวทมนต์ที่เขาให้มาจากในหนังสือนะคะ แล้วข้อถัดไปค่ะ พนักงานบริษัทจะรวยได้จากวิธีไหนบ้าง เขาให้แนวคิดเอาไว้ 2 วิธีสำหรับพนักงานประจำนะคะ ข้อที่ 1 คือให้ทำงานอย่างจริงใจ เหมือนกับเป็นงานนั้นน่ะเป็นงานของตัวเราเอง ส่วนข้อที่ 2 ก็คือให้เก็บเงินให้ได้มากกว่า 20% ของรายได้ แล้วให้นำเงินนั้นไปลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยงมาก หรือว่าให้ลงทุนในสิ่งที่เรารู้หรือว่าศึกษาดีแล้วค่ะ และก็ข้อถัดไปพูดถึงเรื่องการเจรจาต่อรองกับธนาคารให้ได้ พูดถึงเรื่องของนักบัญชีไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักลงทุนที่ดีเสมอไป ต่อไปนะคะเป็นในส่วนของเกณฑ์การลงทุนที่ดี อันดับแรกเลยให้ถอยห่างจากงานที่หาเงินได้อย่างรวดเร็ว ข้อที่ 2 อย่าลงทุนกับสิ่งที่ส่งผลเสียต่อชีวิต ข้อที่ 3 ไม่ทำงานที่ไม่ลงทุน ข้อที่ 4 หาเงินด้วยเวลา หาเงินซื้อเวลา ข้อที่ 5 เราจะต้องไม่มัวแต่วิ่งไล่ตาม ข้อที่ 6 ให้ลงทุนในภาวะวิกฤต ซื้อหุ้นตามมูลค่า แต่ว่าอย่าโลภมาก ข้อที่ 7 หุ้น 5 ปี อสังหาริมทรัพย์ 10 ปี ข้อที่ 8 ถ้าไม่ใช่ที่ 1 ก็เลือกที่จะเป็นเลือกที่ 2 ตัดที่ 3 ทิ้งไป ต้องเป็นที่ 1 หรือที่ 2 เท่านั้น นอกจากนี้นะคะ หนังสือยังได้ให้แนวคิดของคนที่ทำธุรกิจว่าจะต้องมีกลยุทธ์ในการถอนตัว จะต้องเตรียมพร้อมตัวเองเอาไว้เสมอ โดยทำได้ 3 อย่างก็คือ อาจจะมีการขายต่อ หรือว่าไม่งั้นก็จะต้องมีการขยายไปเรื่อยๆ โดยที่เราจะไม่ต้องเลิกจากธุรกิจนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเลือกตัดสินใจใน 2 อย่างนี้ในกลยุทธ์นี้ แล้วก็ถ้าอยากจะทำธุรกิจตัวเองให้เริ่มทำงานในบริษัทเล็กๆก่อน แล้วก็นักธุรกิจเป็นอาชีพเดียวที่จะให้อิสรภาพกับเราได้ และเขาให้ลองใช้วิธีการเกี่ยวกับกฎของการเงินนะคะ ก็คือให้ใช้เงิน 25% ของรายได้ของตัวเอง ลองนำวิธีการเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะคะ ในข้อต่างๆ บางข้ออาจจะตรงหรือว่าเกี่ยวข้องกับเรา แต่บางข้อถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องหุ้นเรื่องของการลงทุน ถ้าใครยังไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงเหล่านั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือซะว่าเราได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเงิน ในแนวทางที่มันเพิ่มมากขึ้น ก็ขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามช่อง podcast ของครูเก๋สเตชันนะคะ ใครมีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์มาไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ